สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับ คุณผู้ชมครับก่อนจะเข้าเนื้อหาในคลิปนี้ขอย้อนเท้าความเดิมก่อนนะครับผม ก็คือส่วนพวกนี้คือขั้นตอนก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่จะมาถึงคลิปนี้ คลิปพวกนี้ก็ได้ทำแยกขั้นตอนไว้หมดแล้วนะครับผมคุณผู้ชม โอเคครับหลังจากเสร็จขั้นตอนการพ่นสีรองพื้นต่อไปก็รอสีรองพื้นให้แห้งนะครับผม ก็จะสู่ขั้นตอนการลูบน้ำสีรองพื้นนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีผงดำไกด์โค้ดเบอร์320เบอร์600แล้วก็ ฟองน้ำรองขัดนะครับผมคุณผู้ชม เรามาเริ่มขั้นตอนลูบน้ำกระดาษทรายขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก่อนอื่นผมจะทาผงดำไกด์โค้ดก่อนนะครับผม เพื่อจะเห็นเป็นแนวทางการขัดนะครับ ก็ทาให้ทั่ว บริเวณที่เราพ่นสีรองพื้นไว้นะครับผม ก็ทาให้ขึ้นเป็นรูปดำๆแบบนี้ครับ ถ้าไม่มีผงดำไกด์โค้ดคุณผู้ชมก็สามารถจะใช้สเปรย์สีดำพ่นทับบางๆประมาณนี้ได้นะครับ ก็จะช่วยให้เรามองเห็นชิ้นงานได้ง่ายขึ้นครับ มาเริ่มครับคือใช้ เบอร์กระดาษทรายเบอร์320นะครับก็ใช้เบอร์เก่าๆหน่อยก็ได้นะครับคุณผู้ชม เราไม่ต้องการคมมากนะครับ ลองกับฟองน้ำลองขัดนะครับ นี่เป็นการขัดน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้น้ำลูบดูก่อน แล้วก็ขัด ไม่ใช่ขัดแบบนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองขัดบริเวณนี้ให้ดูก่อนนะครับว่าลักษณะการขัดให้ได้ผิวงานที่เรียบจะเป็นยังไง มองไม่ชัดใช่ไหมครับมา ขยับมาใกล้ๆอีกนี่ เอาใกล้ขนาดนี้เลยนะครับคุณผู้ชมมา นี่ครับเวลาเราขัดไปผงดำที่เราทาไว้มันก็จะฟ้องให้เราเห็นนะครับว่าในส่วนไหนที่ยังลงไม่ถึง ท่านในส่วนไหนที่เรามองเห็นเป็นสีดำลายๆก็คือตรงนั้นนะครับที่เรายังขัดไม่ถึง ผิวหน้าตรงนั้นมันก็จะไม่เรียบมันก็จะเป็นเปลือกส้มใช่ไหมครับคุณผู้ชม เราต้องไล่ขัดสีดำพวกนี้ออกให้หมดนะครับ ผิวงานเราถึงจะเรียบเนียน นี่ครับขัดให้ได้ประมาณนี้ครับ เวลาเราลูบสัมผัสดูมันก็จะลื่นนะครับ ส่วนพวกนี้มันก็จะเป็นหยาบๆสากๆเราก็จะไล่ขัดแบบนี้ให้ทั่วชิ้นบริเวณที่เราพ่นสีรองพื้นเลยนะครับให้ได้แบบนี้เลย โอเคนะครับผมไปเร็วๆเลยครับ ก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาอยู่ครู่ใหญ่เลยนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการขัดเบอร์320อยู่นะครับคุณผู้ชมในขั้นตอนแรก โอเคครับมาดูกันหลังจากขัดกระดาษทรายเบอร์320เสร็จ ก็จะได้ผิวหน้างานของสีรองพื้นออกมาประมาณนี้นะครับก็จะเรียบๆ แต่ว่าหน้าสัมผัสตรงนี้ก็ยังมีรอยเบอร์กระดาษทราย320อยู่นะครับ ก็คือเรายังไม่สามารถที่จะพ่นสีจริงทับเบอร์320ได้เนื่องจากมันเป็นเส้นที่ลึกเส้นที่คมเกินไปนะครับผม จากนั้นเราก็จะมาใช้กระดาษทรายเบอร์600นะครับ กระดาษทรายเบอร์600ขัดน้ำก็ทำเหมือนขั้นตอนการ ขัดเบอร์320ครับคุณผู้ชมก็ลองฟองน้ำ ขัดเพื่อจะลบรอยเส้นเบอร์320นะครับ และสุดท้ายก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์600แผ่นเดียวกันนี่แหละครับ ลูบให้ทั่วชิ้นงานทั้งชิ้นเลยครับผม ก็ไล่ขัดบริเวณนี้ไปก่อนนะครับบริเวณสีรองพื้น มันจะมี2จุด หลังจากนั้นสุดท้ายเราก็จะลูบเบอร์600ทั้งชิ้นเลยนะครับผมคุณผู้ชม โอเคครับ ไปกันอีกครับคุณผู้ชม จวด พอเสร็จขั้นตอนลูบน้ำสีรองพื้น ลูบน้ำสร้างเส้นด้วยเบอร์600เสร็จแล้วก็เช็ดทำความสะอาดเป่าแห้งนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการติดกระดาษกาวแล้วครับคุณผู้ชม การติดกระดาษกาวฝาท้ายแบบนี้ผมก็จะ ใช้กระดาษกาวติดออกมาจากข้างในก่อนนะครับเพื่อสร้างเป็นบ่ากาวออกมาก่อนก็คือติดไว้ ขอบในขอบฝาท้าย ครึ่งหนึ่งของกระดาษกาวแล้วก็โผล่กาวออกมาข้างนอกอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อจะเอามาไว้เป็นบ่าที่เราจะติดหนังสือพิมพ์ทับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อป้องกันละอองสีเข้าข้างในครับ ไปกันครับ โอเค หลังจากนำรถเข้ามาในห้อง พ่นสีแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ พ่นสีจริงแล้วนะครับ ขั้นตอนการผสมสีจริง ผมได้ทำคลิปแยกไว้ต่างหากแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถจะเข้าไปรับชมได้นะครับผม หลังจากผสมสีได้ ปริมาณที่กำหนดไว้แล้วนะครับก็ ก่อนจะเทใส่กาทุกครั้งก็ต้องใส่ที่กรองสีเพื่อดัก เศษฝุ่นที่ไม่พึงประสงค์นะครับที่มันจะ เล็ดลอดเข้าไปอยู่ในกาสุดท้ายมันก็จะพ่นออกไปติดกับชิ้นงานเรานะครับผม ก็ควรจะกรองทุกครั้งนะครับผมด้วยที่กรองสีนะครับ มาดูตรงชิ้นงานกันเลยครับผมก่อนหน้านี้คือได้เช็ดน้ำยาเช็ดคราบซิลิโคนออฟแล้วก็เช็ดผ้าเหนียวเพื่อดักจับฝุ่นออก ไปแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับ คือคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมใช้เกจวัดลมนะครับผมคือเกจวัดลมตัวนี้ผมได้สั่งซื้อมา คือผมยังไม่เคยใช้ ก็คือมีพี่ธนกิจก็คือช่อง BB Shop 34 ได้แนะนำผมให้ทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็คือผมจะใช้กระดาษกาวปิดตรงเกจไว้ก่อนแล้วผมก็จะ พ่นในลักษณะที่ผมเคยพ่นมาว่า ถ้าผมพ่นอารมณ์ประมาณที่ผมพ่นประมาณเนี้ย แรงดันลมมันจะอยู่ที่กี่บาร์ <laughs> ก็คือ แนะนำให้ปิดไว้ก่อน ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าแรงลมที่ผมพ่นออกมาตอนนี้มันอยู่เลขอะไร เดี๋ยวพอมาพ่นสีเที่ยวที่1เสร็จ เดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกันนะครับคุณผู้ชม การพ่นสีในรอบที่1ก็จะ พ่นกลบบริเวณที่เป็นแผลก่อนนะครับ ก็คือในส่วนที่เป็นสีรองพื้นเราก็จะเน้นตรงนี้ก่อน เนื่องจากชิ้นงานมันเป็นงานเก่าเราคันนี้ผมก็จะพ่นแบบระมัดระวังนะครับ ก็คือไม่ได้พ่นให้เปียกมาก ก็คือ กลัวมันย่นแหละ กลัวงานมันมีปัญหา ก็จะพ่นในลักษณะกึ่งๆ ไม่โรยมาก ไม่เปียกมากครับ ก็ save ตัวเอง save งานด้วยครับ โอเคครับ พ่นเที่ยวที่1ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็กลบสีรองพื้นไปก่อน ก็คือสีมันกลบตัวไวอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูตัวเลขที่เกจวัดลมกันนะครับ ว่าพ่นในเที่ยวที่1ผมใช้ลมไปเท่าไหร่ ประมาณนะ ก็คือประมาณ 1.5.6 เพราะว่ารอบแรกผมไม่ได้ใช้ลมแรงนะครับ ในการพ่นสี ก็คือประมาณ 1.5 หรือ 0.6 ประมาณนี้นะครับ ในรอบที่1ของการพ่นสีนะครับ แต่ว่าในรอบที่2ก็จะ ผมก็จะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้มาถึงรอบที่2นะครับ คุณผู้ชมก็คือทิ้งช่วงประมาณราวๆ เที่ยวแรกมันแห้งเร็วอยู่นะครับ ก็คือไม่ประมาณ 5-6 นาทีประมาณนี้ครับ ก็คือทิ้งช่วงแล้วก็ต่อเที่ยวที่2ได้ คุณผู้ชมครับรถคันนี้เป็นรถ isuzu mu-7 นะครับผมก็คือทำรอบคันนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมได้ทำเป็นคลิปฝาท้ายรวบรวมมาตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะทำในขั้นตอนฝาท้ายอย่างเดียวนะครับผม พ่นในรอบที่2ก็จะพ่น <coughs> ขอโทษครับคุณผู้ชม ก็จะพ่นทั่วทั้งชิ้นเลยนะครับ รอบ2ผมก็จะ ชิ้นงานผมก็จะกลบตัวดีแล้วนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ สีของแต่ละคนนะครับผมมันจะเอามาเทียบกันไม่ได้นะครับ คือ <coughs> ขอโทษครับบางทีสีบางที่บางยี่ห้อก็อาจจะกลบยากก็ต้องเพิ่มจำนวนเที่ยวกว่านี้นะครับ คุณผู้ชมก็คือเอาง่ายๆคือ พ่นให้มิดชิ้นงานนั่นแหละครับ ก็คือจำนวนเที่ยวก็ อาจจะไม่เท่ากัน หรือว่าการผสมอัตราส่วนผสมก็อาจจะไม่เท่ากัน เอาง่ายๆคือพ่นให้มิดนะครับผม พ่นให้มิดแผลนะครับ ให้มันเป็นสีเดียวกันนะครับผม มาดูเกจวัดลมในรอบที่2กันครับ เอามาดูใกล้ๆหน่อยครับ ก็ไม่ถึงเลข2นะครับก็จะอยู่ประมาณ 1.8 1.6 ถึง 1.8 ครับประมาณนี้ ก็จะไม่ถึง2นะครับ เอาเป็นว่า 1.6 ถึง 1.8 นะครับคุณผู้ชม ก็มาดูตรวจเช็คงานอีกทีนึงนะครับผมว่ามันสีได้กลบตัวสีรองพื้นไปหรือยัง แล้วก็ผิวงานมันมีลักษณะ ผิวสีที่เท่ากันทั้งชิ้นหรือยัง นี่ครับผมก็โอเคอยู่นะครับผม เที่ยวที่1กับเที่ยวที่2ผสมสีเท่ากันนะครับก็คือพ่นกลบไปแล้วต่อไปจะเป็นการพ่นเที่ยวที่3เที่ยวที่หลังจากหน้ามัน พ่นเรียบร้อยแล้วครับก็คือสีกลบตัวดีแล้วแต่ว่า ผมอยากให้เม็ดมันเนียนกว่านี้ครับ ก็คือการพ่นสีบรอนซ์ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นบรอนซ์ทองนะครับผมไม่ใช่บรอนซ์แบบสว่างก็จะเป็นบรอนซ์ทองแบบขุ่นๆหน่อยในสไตล์ของ isuzu mu-7 แต่ว่าก็จะมีการพ่นทับโรยบางๆในเที่ยวที่3อยู่นะครับผมเพื่อจะ เอาไว้ปรับ หน้าสีแล้วก็เรียงตัวของเม็ดบอลที่ละเอียดขึ้นนะครับ มาดูอัตราส่วนผสมในเที่ยวที่3ของการพ่นสีของผมกันครับคุณผู้ชม ผมจะผสมในอัตรา 3:1 นะครับก็คือเลข3ผมจะเอาเลข3ตรงไม้วัด 3:1 นี่แหละ ก่อนอื่นก็จะเททินเนอร์ลงไปในตัวเลข3ตัวข้างล่างนะครับ เอาทินเนอร์หมดโอ้ยไปเอามาใหม่ช่างหนุ่ม <laughs> ขออนุญาตตัดนะครับ ก็เททินเนอร์ลงไปในเลขที่3เลข3ตัวข้างล่างนะครับ และต่อจากนั้นก็เอาสีจริงที่พ่นคันนี้ครับมาเทขึ้นมาให้เป็นเลข3ในตัวที่2นะครับก็คือตรงนี้ และตรงนี้ก็จะได้เป็นอัตราส่วนผสมของ 3:1 นะครับก็คือทินเนอร์3สี1ก็คือมันจะมีความใสมากๆนะครับ ผสมอย่างนี้เพื่อจะเอาไปโรยทับหน้านะครับผมในกรณีที่เป็นสีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์สีทอง ก็คือหลังจากพ่นกลบชิ้นงานไป จะ1 2 3ก็ไม่รู้นะครับก็แล้วแต่ก็คือพ่นให้กลบชิ้นงานไปแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องมาโรยบางๆแบบผสมใส ก็คือประมาณ 3:1 จะ เรททินเนอร์อาจจะ เยอะกว่าน้อยกว่าก็ไม่เป็นไรนะครับก็ประมาณอยู่ปริมาณใน 3:1 นี่แหละ ก็คือปรับลดเพิ่มกันได้นิดหน่อยครับ ก็ใส่ที่กรองก็เท เหมือนเดิมครับ เพื่อดักจับเศษฝุ่น เลอะเทอะหน่อยก็เช็ด <laughs> ไปตรงชิ้นงานกันเลยครับคุณผู้ชม มาครับ มาพ่นในรอบที่3กันนะครับผม ก็คือตรงนี้ผมจะไม่ปิดแล้วนะครับ ในรอบที่3มันก็ จะไม่มีอะไร เดี๋ยวผมก็จะลองปรับลมดู แล้วก็ให้คุณผู้ชมดูเกจวัดลมไปด้วยเลยนะครับ คือรอบที่3นี่จะใช้ลมไม่แรงนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ต่ำเลยนะครับ ก็คือ 1.4 ไม่เกิน 5 ครับ ประมาณ 1.4 ถึง 1.5 ก็จะไม่ได้พ่นอะไรมากนะครับ ก็คือพ่น โรยบางๆ แต่ว่าให้ รอยคลองกาต่อกันแบบ ต่อกันดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่าพ่นแบบสเปะสปะไปเรื่อยนะครับ ก็คือพ่นโรยบางๆ แต่ว่าให้พ่นในลักษณะ ต่อคลองกาดีๆนะครับ คุณผู้ชม ก็คือรอบต่อรอบลงมาให้ทับกันดีๆนะครับ นี่ครับพ่นโรยบางๆลมเบาๆ แล้วก็เดินเร็วๆหน่อยนะครับ ก็เดินประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชม ก็ไม่ถึงกับเร็วมากนะครับ แต่ว่าเร็วกว่าการพ่นปกติในรอบ1รอบ2อยู่ครับ นี่ครับ แค่นี้เองนะครับ ก็คือนี่แหละเที่ยวที่3ก็คือเป็นการพ่น ปรับหน้าผิวให้เนียนขึ้นนะครับผม ต่อไปก็ถึง ขั้นตอนการเคลียร์แลคเกอร์แล้วครับ ก็ทำความสะอาดกาผสมแลคเกอร์ มันก็จะพอดีกับการที่เราเคลียร์ได้เลยครับ ก็จะปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ การเคลียร์แลคเกอร์ คุณผู้ชมครับ การผสมแลคเกอร์ผมก็ได้ทำคลิปแยกไว้ต่างหากแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมไปเลือกย้อนดูนะครับ หรือยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมเพื่อให้ค้นหาดูง่ายนะครับ ผมก็จะปิดเกจวัดลมไว้เหมือนเดิมนะครับ คุณผู้ชมในการเคลียร์แลคเกอร์ ก็คือนี่เป็นการใช้เกจวัดลมครั้งแรกของผมนะครับ ผมก็อยากรู้ว่า อารมณ์ที่ผมพ่น มันจะออกมาเลขอะไร อ๋อคุณผู้ชมครับต้องพันคอที่แบบนี้คือตัว copper ของผมมันหลวมนะครับ เพื่อป้องกันละอองน้ำออกมาจาก รอยต่อของ copper นะครับ ก็คือถ้าน้ำมันกระเด็นออกมาโดนชิ้นงานนี่ก็คือยุ่งเลยครับ <laughs> ก็เลยต้องพันไว้ก่อนก็คือป้องกันนั่นแหละครับคุณผู้ชม ป้องกันไว้ดีกว่า เพราะว่ามันเคยมีประสบการณ์แล้วน้ำมันกระเด็นออกมาเวลาเราเคลียร์แลคเกอร์หรือว่าพ่นสี มันก็จะไม่คุ้ม มันจะออกหรือไม่ออก แต่มันก็เคยออกมาแล้ว เราก็ต้องพันไว้ก่อน คันนี้ผมจะเคลียร์อยู่2รอบนะครับ ก็คือรอบแรก ก็จะพ่นไปในระดับหนึ่งก็ประมาณความเงาก็จะอยู่ที่ 50-60% นะครับ ตอนนี้ยังไม่เน้นเม็ดแลคเกอร์นะครับ ก็คือพ่นให้ทั่วๆชิ้นงาน ให้แลคเกอร์ไปติดก่อน ก็ยังจะเป็นมองเห็นเป็นผิวเปลือกส้มอยู่นะครับ แต่ก็ต้องให้ผิวเป็นเปลือกส้มแบบสม่ำเสมอนะครับ หลังจากพ่นเที่ยวที่1เสร็จ เดี๋ยวจะมาดูเกจวัดลมกันว่าใช้แรงลมไปเท่าไหร่ ผมก็ยังไม่รู้นะครับคุณผู้ชม มา กดดูเลย เฮ้ย 2 บาร์เหรอ เอาใหม่ เฮ้ย <laughs> แสดงว่าอารมณ์ที่ผมพ่นมาก่อนหน้านี้ก่อนจะมีเกจวัดลมเนี่ย ก็คือผมพ่นในแรงลม2 บาร์เหรอครับคุณผู้ชม แสดงว่าผมก็มีมาตรฐานอยู่พอตัว <laughs> สุดยอดแล้ว แสดงว่าผมพ่นตลอดมาก็จะอยู่ประมาณ2 บาร์นั่นเห็นไหม ผมว่าแล้วมันต้องประมาณนี้แหละ แต่ <laughs> ผมไม่มีเลขวัดให้คุณผู้ชมดู โอเคเลยครับ ถ้างั้นมาเคลือบในเที่ยวที่2ก็จะปรับไว้ที่2 บาร์เลย อาจจะเพิ่มขึ้นได้อีกนิดหน่อยนะครับ ก็คือ 2.1 2.2 อะไรประมาณเนี้ย ว้าว สุดยอดเลยครับคุณผู้ชม แสดงว่าทุกครั้งที่ผมพ่นมาก็มาตรฐานก็อยู่ที่ประมาณ2 บาร์นะครับคุณผู้ชม <laughs> ต่อไปผมก็จะยึดตรงนี้แหละครับไว้เป็นการพ่นเคลือบแลคเกอร์ แต่ว่าทุกทีผมก็ใช้แรงลมประมาณนี้อยู่แล้วแหละ ก็คือถ้ามีเกรดวัดมันก็จะชัดเจนขึ้นเวลาลมตกผมก็จะได้เพิ่มแรงลมขึ้น โอเคครับคุณผู้ชม ก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับผมที่แนะนำอุปกรณ์พวกนี้มาให้ผมได้วัดได้รู้ค่าแรงลมอะไรต่างๆ ก็คือเป็นประโยชน์กับผมกับคุณผู้ชมด้วยแหละครับ ผมว่าการพ่นการอะไรก็จะได้มีที่วัดอะไรที่เป็นมาตรฐานยิ่งขึ้น โอเคนะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่แนะนำเข้ามาว่าช่างนมต้องใช้เกจลมเพื่อให้รู้ค่าอย่างง้นอย่างนี้เพื่อว่าพี่น้องของเราจะได้รู้ไปด้วยว่าแรงลมที่ช่างหนุ่มใช้พ่นในแต่ละครั้งแต่ละเที่ยวพ่นในลักษณะไหนแรงลมอะไรประมาณไหนก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมต่อไปผมก็จะใช้เกจวัดลมตัวนี้พ่นให้คุณผู้ชมดู ในทุกๆคลิปที่มีการพ่นสีนะครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นการเคลียร์รอบที่2แล้วนะครับ เคลียร์รอบนี้ก็จะเป็นเสร็จ ขั้นตอนกระบวนการพ่นสีแล้วนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของฝาท้าย isuzu mu-7 คันนี้แล้วนะครับ อัตราการผสมของแลคเกอร์เที่ยวที่1กับเที่ยวที่2ผสมเหมือนกันนะครับผมคุณผู้ชมจะไม่เหมือนการผสมสี ซึ่งจะมีเที่ยวที่3ที่เติมทินเนอร์เข้าไปนะครับ ก็คือผสมแลคเกอร์ในสูตรเดียวกันแล้วก็มาเคลียร์2เที่ยวจบเลย คุณผู้ชมจะเคลียร์2เที่ยวครึ่งหรือ3เที่ยวก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ ก็คือก็ระวังการไหลเยิ้มกับแลคเกอร์เดือดด้วยครับผมโอเคครับคุณผู้ชมเสร็จงานแล้วครับผม นี่ครับกาที่ผมใช้ก็เป็น Star S710 นะครับหัว 1.3 สินค้าตัวนี้ผมก็ มีนะครับผมถ้าคุณผู้ชมสนใจในกาพ่นสีตัวนี้ผมก็ มีจำหน่ายอยู่นะครับผมก็เป็นตัวแทนจำหน่ายกาพ่นสีของ Star อยู่นะครับ ถ้าสนใจอะไรยังไงก็ ลองติดต่อคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าจะแอด Facebook เข้ามาเป็นเพื่อนกันเพื่อพูดคุยกันก็ได้นะครับ มาดูผิวงานกันครับ เนี่ยก็จะแจ่มเลยต่อไปก็รอแห้งประกอบแล้วก็ขัดสีเอารถส่งลูกค้านะครับ นี่มาอย่างไวเลยผ่านมาอีก ไม่รู้กี่วันครับคุณผู้ชมก็คือคันนี้ผมก็ได้ขัดยา ก็คือรถคันนี้ทำรอบคันนะครับ ขัดยาล้างเคลือบเงา ก็จะเรียบเนียนสวยงามยิ่งกว่าเดิมอีกครับคุณผู้ชมไม่เหมือนเดิมแหละถ้าเหมือนเดิมคงไม่เอามาซ่อมเนาะ <laughs> สวยงามยิ่งกว่าเดิมครับคุณผู้ชมโอเคครับผม คลิปนี้ของรถคันนี้ก็ จบลงนะครับผม ก็ได้เห็นขบวนการซ่อมตั้งแต่แรกเริ่มจนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับผมที่ คอยติดตามรับชมคลิปผมตลอดมาแล้วก็ ช่วยอุดหนุนสินค้าไม่ว่าผมจะเอาอะไรมาขายลงคุณผู้ชมก็ ช่วยสนับสนุนผมมาโดยดีตลอดมาเลยครับ สุดท้ายนี้ก็เช่นเคยนะครับผมคุณผู้ชมถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มีคำติชมคำแนะนำช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอด้วยนะครับผม ผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคำถามเลยนะครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ฝากผลงานที่ผ่านๆมาด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าสนใจกาพ่นสีรุ่นนี้ที่ผมใช้อยู่ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมราคาไม่แพงนะครับคุณผู้ชม และตอนนี้เปรยนิดนึงครับผมได้มีผลิตภัณฑ์ น้ำยาเคลือบสีสูตรเข้มข้นซึ่งเป็น แบรนด์ของผมเองนะครับผมได้สั่งโรงงานบริษัทผลิตขึ้นมานะครับผม จะออกมาในรูปโฉมแบบ แพ็กเกจ เร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชมไว้ฝากรอติดตามกันด้วยนะครับผม หน้าตารูปสินค้าก็จะประมาณนี้นะครับสเปรย์เคลือบสีสูตรเข้มข้น N1 นะครับ N ก็คือช่างหนุ่มนี่แหละครับตัวย่อของผมเองก็ฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็จะมีออกมาเร็วๆนี้นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเนื้อหาหน้าจะเป็นอะไรฝากคุณผู้ชมคอยติดตามกันด้วยนะครับผม คุณผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดอะไรอีกอะมีให้กดอะไรอีกในจอเนี่ย <laughs> ถ้ามีอะไรก็กดกดกด กดให้หมดเลยนะครับผมคุณผู้ชมขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชม มาถึงตอนจบขนาดนี้ ขอบคุณครับคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ